คว้าโอกาสทำกำไรตลาดโลกไปกับ เอ็ม ที เอส Capital โลกเปลี่ยนไปแล้ว แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเทรดกันเลย เทรดทองคำเพิ่มโอกาสทำกำไร สร้างพอร์ตเห็นผลโตไว เลือกสินค้าเทรดกับ เอ็ม ที เอส ได้ทุกรายการ ทั้งทองคำ ค่าเงิน ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และน้ำมัน จะเทรดเช้า สาย บ่าย เย็น คุณเองก็เลือกได้ ระบบทันสมัย เทรดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลงทุนต่างประเทศหรือซื้อขายในประเทศก็สบาย โบรกเกอร์ไทยเจ้าแรกที่ได้รับสิทธิ์จาก ซี เอ็ม อี Group เริ่มต้นเทรดต่างประเทศกับ เอ็ม ที เอส ได้ง่ายๆ ด้วยงบลงทุนหลักหมื่น ตอบโจทย์ Global Trade จะเจนไหนก็ครบวงจร มีสินค้าอนุพันธ์ให้เลือกหลากหลาย ระบบใช้งานง่าย เครื่องมือทันสมัย ได้รับการรับรองจากทั้งภายในและต่างประเทศ เริ่มลงทุนได้ด้วยเงินหลักหมื่น คว้าโอกาสทำกำไรบนตลาดโลกได้แล้ววันนี้ที่ เอ็ม ที เอส Capital
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับรายการ เอ็ม ที เอส Market Beat ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ ก็เราเข้าสู่ช่วงของปลายเดือนตุลาคมแล้วนะครับ ในช่วงของสัปดาห์นี้เนี่ยข่าวสารการลงทุนค่อนข้างจะไม่มีอะไรที่หวือหวามากนักนะครับ เอ่อ ตลาดการลงทุนไม่ว่าจะเป็นตัวของทองคำก็ rebound ขึ้นมา ตัว Bitcoin rebound ขึ้นมา ราคาน้ำมันก็ฟื้นตัวขึ้นมานะครับในส่วนของตลาดหุ้นสหรัฐช่วงนี้อยู่ในช่วงประกาศประกาศผลประกอบการนะครับ ก็ทำให้ราคาค่อนข้างจะแกว่งตัวนะครับ ก็มีบริษัทใหญ่ๆประกาศผลออกมานะครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของหุ้นเทคโนโลยีนะครับ ประกาศผลเมื่อคืนนี้ Facebook ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ทำให้ตัวของตลาดหุ้น NASDAQ ร่วงลงมานะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ บรรดาธนาคารกลางต่างๆนะครับ ก็ออกมาประชุมนะครับ ในสัปดาห์นี้ก็จะมีธนาคารกลาง อี ซี บี นะครับ ธนาคารกลาง บี โอ เจ ที่เพิ่งมีข่าวในเรื่องของการ เอ่อเข้ามาขายดอลลาร์เพื่อกระตุ้นนะครับ การ กระตุ้นให้ค่าเงินเยนเนี่ยกลับมาแข็งค่าขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของธนาคารกลาง อี ซี บี ในสัปดาห์หน้าจะมีธนาคารกลาง บี โอ อี แล้วก็ เฟด นะครับ ซึ่งตอนนี้เริ่มมีสัญญาณออกมาแล้วนะครับ ว่าตัวธนาคารกลางโดยเฉพาะ เฟด เนี่ยเริ่มกังวลเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวของเจอโรม พาวเวลได้โดนกระแสโจมตีเหมือนกันนะครับ จากวุฒิสมาชิกของตัวของเอ่อสหรัฐเองนะครับ ว่าการขึ้นดอกเบี้ยโดยที่ดูแต่ตัวเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะทำให้เศรษฐกิจในระยะยาวเกิดความเสียหายได้ นะครับ เอ่อก็เลยทำให้รอบนี้นะครับ ตลาดเริ่มคลายความกังวลว่าเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยแรงๆเนี่ยเริ่มลดลงนะครับ ส่วนตัวของ เอ่อ บี โอ เอฟ เอ นะครับ ก็มีการเอ่ ทำวิจัยออกมานะครับแล้วก็บอกว่าตลาดตอนนี้เริ่มมอง Bitcoin ว่าเป็น Safe Haven นะครับในภาพระยะยาวมากขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มแซงทองคำแล้วนะครับเพราะว่าในช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตัวของ Bitcoin เนี่ยซึ่งแต่ก่อนมีค่าความผันผวนหรือเรียกว่าค่า volatility ที่สูงเนี่ยปรากฏว่าค่า vol ของ Bitcoin เริ่มลดลงเรื่อยๆเมื่อไปเทียบกับราคาทองคำซึ่งมีความผันผวนสูงกว่าแล้วนะครับตอนนี้ก็ทำให้ตลาดเริ่มมีมุมมองนะครับว่า Bitcoin อาจจะขึ้นมาแซงความเป็น safe haven กับราคาทองคำนะครับแต่ยังไงก็ดีนะผมเชื่อว่าทั้ง Bitcoin และทองคำเนี่ย ในชื่อของการที่ปกป้องความเสี่ยงนะครับจากความผันผวนของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็ยังถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ น่าลงทุนอยู่ในระยะกลางถึงยาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ในส่วนของ ตลาดนะครับ ภาพรวมของข่าวเศรษฐกิจนะครับก็สัปดาห์นี้ช่วงปลายสัปดาห์วันพฤหัสนะครับแล้วก็วันศุกร์ นะครับก็จะมีตัวเลขสำคัญคือ จี ดี พี นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัวเลขตรงไหนที่ตลาดจะได้เห็นนะครับแล้วก็จะมีตัวของ พี ซี อี นะครับ นะครับ พี ซี อี คือตัวเลขเงินเฟ้อภาคผู้ผลิตนะครับประกาศวันพรุ่งนี้นะครับ ธนาคารกลาง อี ซี บี นะครับก็จะมีการประชุมในคืนนี้นะครับ แล้วก็ธนาคารกลางญี่ปุ่น บี โอ เจ ก็จะมีการประชุมในค่ำคืนวันพรุ่งนี้นะครับก็ทั้งพฤหัสและศุกร์เนี่ยครับก็จะมีธนาคารกลางแล้วก็มีตัวเลขสำคัญนะครับในสหรัฐเองก็จะมี จี ดี พี วันนี้แล้วก็ตัวของ เอ่อ พี ซี อี วันวันพรุ่งนี้นะครับ นะครับในส่วนของ จี ดี พี มาดู จี ดี พี เองก่อนนะครับตัวของ Reuters เนี่ยก็มีการ estimate ตัวของ จี ดี พี นะครับเขาก็ยังตัวเลขสุ่มออกมาเนี่ยจะอยู่ที่ค่า median จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตอนแรกเนี่ยตัวของเอ่อ เฟดสาขาแอตแลนตาเนี่ยคาดการณ์ก่อนหน้านี้ว่าจะติดลบนะครับปรากฏว่าไปไปมาๆตัวเลขเริ่มออกมาดีขึ้นนะครับตัว จี ดี พี growth เนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมา สองจุดสี่ นะครับแล้วก็ high สุดเนี่ยจะอยู่ที่ range ประมาณ สองจุดเก้า นะครับ นะครับ แล้วก็ ค่าที่เป็นค่าที่นักเศรษฐศาสตร์ประเมินเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับแสดงว่าก็ค่าจะอยู่ใน range เนี่ยครับก็คือ สองจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดเก้า นะครับผมว่าถ้าตัวเลขออกมานะครับออกมาต่ำกว่า สองจุดสาม เนี่ยอาจจะเป็นผลเชิงบวกนะครับเพราะว่าตลาดอาจจะเริ่มมองเห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยก็หลังจากการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็เริ่มชะลอตัวลงนะครับแต่ออกมาถ้าสูงถึง สองจุดเก้า จะสังเกตว่าก็เป็นส่วน curve ด้านนี้นะฮะ นะครับก็น่าจะยังไม่น่าจะเซอร์ไพรส์เท่าไหร่นะครับฉะนั้นแกนของมันเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สองถึงสองจุดสาม ถ้าออกมาไม่ดีผมเชื่อว่าตลาดน่าจะชอบมากกว่านะครับเพราะว่าตลาดตอนนี้ชอบข่าวร้ายที่ออกมากดดันทำให้เฟด ปรับขึ้นดอกเบี้ยได้ช้าลงนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นตัวของ จี ดี พี growth ที่ผ่านมาล่าสุดนะครับก็จะสังเกตว่าหลังจากที่ต้นปีที่ผ่านมาหลังจากที่เงินเฟ้อพุ่งขึ้นสูงแล้วก็ตัวของอัตราดอกเบี้ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับก็ จี ดี พี growth ก็ยังต่ำอยู่นะครับ หนึ่งจุดหก และ ศูนย์จุดหก สำหรับรอบไตรมาสหนึ่งและไตรมาสสองนะครับไตรมาสสามก็คาดการณ์ว่าตอนนี้ consensus อยู่ที่ สอง สองจุดสี่ อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันไป ดังนั้นก็อยากจะคาดหวังให้มันออกมายังไม่ได้เยอะมากครับเพื่อไปกดดันเฟดบ้างนะครับ นะครับในส่วนของเมื่อวานนี้นะครับก็มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือธนาคารกลางแคนาดานะครับหรือว่าตัวของ บี โอ ซี เอ่อ บี โอ ซี Bank of Canadian นะครับก็ออกมา ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแต่ว่า ต่ำกว่าที่คาดการไว้นะครับ consensus คาดการณ์ว่าจะปรับขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้า basis point นะครับก็คืออัตราดอกเบี้ยคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับปรากฏว่าขึ้นเพียงแค่ ศูนย์จุดห้า นะครับหรือว่าขึ้นไปอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะสังเกตว่าเส้นสี ฟ้าเนี่ยนะครับเส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับก็คือธนาคารกลางแคนาดา นะครับส่วนเส้นสีดำเนี่ยคือธนาคารกลางสหรัฐจะสังเกตว่าตอนนี้ขึ้นไปอัตราดอกเบี้ยใกล้เคียงใกล้เคียงกันแล้วนะครับก็คือ สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อความสัมพันธ์ระหว่างธนาคารกลางแคนาดากับความสัมพันธ์ระหว่างธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยส่วนใหญ่เป็นในทิศทางเดียวกัน นะครับแล้วก็ การส่งสัญญาณของธนาคารกลางแคนาดารอบนี้ก็แสดงให้เห็นอย่างหนึ่งว่าตัวของ ธนาคารกลางเนี่ยเริ่มกังวลอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ น่าจะเริ่มมีการเห็นนะครับว่าจริงๆแล้ว ซี พี ไอ หรือว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นเนี่ยในภาพของ เอ่อ Core ซี พี ไอ เนี่ย นะครับเป็นส่วนเดียวที่ยังยังสูงอยู่ส่วน ซี พี ไอ ที่รวมอาหารและพลังงานเนี่ยเริ่มชะลอลงมาแล้วนะครับที่ยังสูงอยู่ก็เคยคุยไปแล้วว่าเป็นเรื่องของราคาบ้านหรือว่าตัวของสินค้าที่มันดีเลย์ตามตัวของเงินเฟ้อที่มันขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยธนาคารกลางอาจจะเริ่มมองเห็นครับว่าการขึ้นดอกเบี้ยแรงๆทำให้สกุลเงินของตัวเองแข็งค่านานๆเนี่ยอาจจะเป็นผลเสียในอนาคตในระยะกลางถึงยาวก็เลยเริ่มมีการชะลอการขึ้นดอกเบี้ยนะครับก็ตัว บี โอ ซี หรือว่า Bank of Canada ก็เริ่มมีการปรับการขึ้นดอกเบี้ยที่ช้าลงมากแล้วนะครับก็น่าส่งสัญญาณที่ดีครับในการประชุมวันที่สองพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับคือสัปดาห์หน้าของการประชุมเฟด นะครับตอนนี้กระแสคาดการณ์ก็คงจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่ขึ้นไปอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราดอกเบี้ยของช่วง การประชุมรอบหน้าก็จะขึ้นไปแตะนะครับอยู่ที่ระดับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นมากกว่าช่วงของคุณเจเน็ตเยเลนอีกแล้วนะครับตอนนี้ถ้าเป็นเฟดในการขึ้นจริง นะครับ ส่วนตัวของธนาคารกลางยุโรปนะครับหรือ อี ซี บี ก็คงจะขึ้นดอกเบี้ยเช่นเดียวกันนะฮะตอนนี้คือตอนนี้สินทรัพย์ต่างๆเนี่ยจะสังเกตว่าไม่ไม่ไม่กังวลเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยละเพราะเหมือน price in ไปหมดแล้ว นะครับเขาคาดการณ์ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยขึ้นไป ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับเอ่อจาก หนึ่งจุดสองห้า ขึ้นไปที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องดูว่าจะกล้าขึ้นถึง สองเปอร์เซ็นต์ ตามที่คาดการณ์ไว้หรือเปล่านะครับก็ถือว่า อี ซี บี ก็ต้องเร่งขึ้นแล้วครับหลังจากที่ลดการทำตัวของเอ่อ พี อี พี พี ลงไปนะครับ นะครับส่วนตัวเลข ซี พี ไอ เอ่อ พี ซี อี นะครับไม่ใช่ ซี พี ไอ เป็น พี ซี อี นะครับเอ่อคาดการณ์ว่าจะยังขึ้นอยู่นะครับอันนี้ผมให้ดูตัวคอนะครับที่ไม่รวมอาหารและพลังงานจะสังเกตว่าก็ซึ่งตัวของคอเนี่ยตอนนี้ตลาดให้ความสนใจค่อนข้างจะมากเพราะว่าอาหารและพลังงานมันลงมาแล้ว นะครับเขายังคาดการณ์ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับจากระดับ สี่จุดเก้า ขึ้นไประดับ ห้าจุดสอง นะครับจะสังเกตว่าก็ยังกดไม่ลงนะสำหรับคอเอ่อคอ พี ซี อี นะครับถ้าออกมามากขึ้นเนี่ยก็กดดันเหมือนกันครับแต่ว่าผมมองว่าตลาดน่าจะไปสนใจตัวเลข ซี พี ไอ นี้จะประกาศในเดือนพฤศจิกายนมากกว่า นะครับ นะครับส่วนธนาคารกลางญี่ปุ่นนะครับ มีการประชุมในวันพรุ่งนี้นะครับก็ตอนนี้ธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ย ใช้วิธีการเอาเงินดอลลาร์เนี่ยมาขายทิ้งในตลาดนะครับเพื่อดึงให้ค่าเงินเยนเนี่ยพยายามกลับมาแข็งค่ามากขึ้นนะครับรอบนี้เนี่ยใช้เงินไปไม่ต่ำกว่าประมาณ ห้าหมื่น ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับในการเข้ามาอุ้มตัวของค่าเงินเยน นะครับตอนนี้ ค่าเงินเยนก็ยังไม่ได้กลับมาแข็งค่ามากขึ้นนะครับก็ยังพยุงพยุงอยู่ระดับประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับดอลลาร์ต่อเยนอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยการประชุมตัวของ บี โอ เจ ในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นแบงก์เดียวนะครับที่ยังใช้อัตราดอกเบี้ยติดลบนะครับคือติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องดูว่านอกจากการที่จะติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเนี่ยมีอะไรออกมาคืบหน้าลงมาออกมาหรือเปล่านะครับซึ่งเชื่อว่าเชื่อเหลือเกินว่า บี โอ เจ รอบนี้อาจจะ aggressive มากขึ้นนะครับเพื่อไม่ยอมให้ค่าเงินเยนเนี่ยกลับไปอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับถ้าดูในเชิงเทคนิคจะสังเกตว่าตอนนี้ค่าเงินเยนอยู่ที่ระดับหนึ่งสี่ห้านะครับเทรนด์ก็ยังเป็นเทรนด์ขาขึ้น นะครับรอบที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นไประดับสูงสุดประมาณหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่ง นะครับแล้วก็โดน บี โอ เจ ใช้วิธีการแทรกแซงนะครับกดให้กดลงมานะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งสี่ห้าจุดเจ็ด นะครับก็น่าสนใจว่ารอบนี้หลังการประชุมเนี่ยมีโอกาสหลุดนะครับผมว่าแนวรับสำคัญของ บี โอ เจ รอบนี้ในการของค่าเงินเยนรอบนี้คือประมาณหนึ่งสี่หนึ่งถ้าหลุดตรงนี้อาจจะเสียทรงของขาที่เป็นอ่อนค่านะครับและอาจจะโมเมนตัมอาจจะเปลี่ยนเป็นขาลงได้เหมือนกัน นะครับตอนนี้ขึ้นอยู่กับการประชุม บี โอ เจ ที่จะเกิดขึ้นในวันศุกร์นี้นะครับก็ สำหรับตลาดบ้านเราเนี่ยตอนนี้ก็จะมีสินค้าตัวใหม่นะครับคือ ยู เอส ดี เยนนะครับก็ถ้าใครสนใจก็ลองติดตามดูนะครับก็สามารถเทรดในตลาด พี เอฟ เอ็กซ์ ได้นะครับส่วนในตัวตลาดต่างประเทศของเราเนี่ยมีให้บริการอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเยนยูโรแล้วก็ตัวของปอนด์สเตอร์ลิงนะครับ นะครับเอาทีนี้มาดูตัวของ Bitcoin กันบ้างนะครับเมื่อวานนี้ทาง บี โอ เอฟ เอ ก็เริ่มมีการทำวิจัยนะครับบทวิเคราะห์ออกมาว่าตัวของ Bitcoin เนี่ยเริ่มเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนนะครับในระยะกลางถึงยาวนะครับอันนี้ก็มาให้ดูนะครับว่าตัว Bitcoin ก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดฟองสบู่นะครับถ้าใครจำได้นะครับเคยขึ้นไประดับ สี่ถึงห้า ล้านบาทต่อหนึ่ง Bitcoin นะครับแล้วก็ สุดท้ายแล้วนะครับพอตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาก็เป็นฟองสบู่แตก นะครับแล้วก็ลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็เอาวิกฤตมาให้ดูว่าทุกสินทรัพย์มันมีฟองสบู่มันหมดนะครับอย่างเช่นในช่วงของปีเจ็ดเก้าแปดหนึ่งก็จะเป็นวิกฤตของฟองสบู่ของทองคำนะครับนิคิอินะครับต้มยำกุ้งเราก็ติดนะครับปีเก้าสี่ เก้าห้านะครับหุ้นเทคปีสองพันนะครับ ราคาบ้านวิกฤตซับไพรม์นะฮะก็ปีสองพันห้า สองพันแปดนะครับจีนฟองสบู่แตกสองพันเก้านะครับไบโอเทค นะครับปีสองพัน สิบห้า สองพันสิบหกนะครับแล้วก็ เกิดพร้อมกันเลยก็คือหุ้นแฟงกับ Bitcoin นะครับปีสองปีสิบเก้ากับปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับก็เกิดภาวะฟองสบู่ขึ้นไปคือแรงเก็งกำไรกันมากเกินไป สุดท้ายทุกอย่างก็กลับกลับเข้าสู่สามัญนะก็คือโพลนะฮะก็ ลงมานะครับก็ ลงมาก็แรงเหมือนกันนะฮะตัวของ Bitcoin ขึ้นไปเท่าไหร่ก็ลงกลับมาเกือบเท่านั้น นะครับก็สิ่งที่จะให้ดูครับก็คือนี่ฮะก็คือตัวของ บี เอฟ เอ เขาก็ไปทำ research ออกมานะครับเขาบอกว่าตอนนี้ค่า correlation ระหว่างตัวของทองกับ Bitcoin เนี่ยเริ่มมีค่าความสัมพันธ์ที่ต่างกันไปแล้วนะครับคือค่าความสัมพันธ์ถ้าศูนย์นะครับก็คือ Bitcoin ทองขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Bitcoin ขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ Bitcoin ก็ถือว่าอยู่ในตะกร้าของสินทรัพย์ที่เป็น safe haven เหมือนกันอย่างหนึ่งเพราะว่า มันก็ไปช่วย hedge ความเสี่ยงจากการถือเงินสดนะครับได้อยู่ นะครับก็ความสัมพันธ์ของ safe haven เนี่ยมันควรจะเป็นทิศทางเดียวกันก็คือทองขึ้นหนึ่งใช่ไหมฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัว Bitcoin ควรจะขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจะสังเกตว่าความสัมพันธ์แบบนี้เอ่อเคยเกิดขึ้นในช่วงปีหนึ่งเก้าสองศูนย์ที่ช่วง Bitcoin เป็น bullish นะครับ นะครับหลังจากนั้นก็ฟองสบู่แตกนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าทองก็จะ perform ดีกว่า นะครับตอนนี้กลับมาว่าตัวของ Bitcoin เนี่ยเริ่มมีค่า correlation กลับมาอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดห้า โดยประมาณ นะครับก็หมายความว่าเวลาสินทรัพย์เสี่ยงที่เป็นตัวของ safe haven ขึ้นอย่างเช่นทองหรือ Bitcoin เนี่ยตัวของทองเอ่อตัวของ Bitcoin จะขึ้นได้ดีกว่า นะครับนั่นหมายความว่าตลาดเริ่มส่งสัญญาณเห็นความเอ่อความสำคัญของ Bitcoin เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็เป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งเพราะว่าในรอบที่เกิดวิกฤตนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูชาร์ตนิดหนึ่ง นะครับมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับคือตัว Bitcoin เนี่ยแกไม่ได้ทำ new low เลยนะครับอันนี้คือชาร์ตตัวของ บี ที ซี Future ในตลาด ซี เอ็ม อี นะครับเราก็ให้นักลงทุนสามารถเข้ามาเก็งกำไรได้ นะครับก็จะสังเกตนะครับช่วงที่ราคาลงมานะครับตัวของ Bitcoin ไม่ได้ทำ new low นะครับถ้าเราดูในชาร์ตเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู นะฮะถ้าเราใส่ตัวของ ทองคำเข้าไป นะครับ นะครับใส่ของทองคำเข้าไป นะครับ นะครับก็จะสังเกตว่าตัวทองเนี่ยนะครับทำ new low เห็นไหมฮะลงหลุดแล้วทำ new low ตามลงมาเส้นสีทองคือทอง นะฮะเส้นสีส้มคือทองส่วนเส้นสีฟ้าคือ Bitcoin จะสังเกตว่า Bitcoin เนี่ยแกก็ ไม่ทำ new low ใหม่นะครับนั่นหมายความว่าแล้วดู อาร์ เอส ไอ ของตัว Bitcoin นะครับว่ามันก็เริ่มเป็นสัญญาณนั่นแหละฮะ bullish divergence ฮะเพราะว่าทำไม่ทำ low ใหม่นะครับไม่ทำไม่ทำ low ใหม่แต่ตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยยก high ขึ้นนะครับนั่นก็หมายความว่าก็เริ่มมีคนที่เป็นเอ่อในตลาด Bitcoin ก็เรียกว่าปาวานเหมือนกันนะครับที่เข้ามาทยอยทยอยซื้อในตัวของ Bitcoin นะครับแล้วก็สัญญาณทางเทคนิคเนี่ยผมเชื่อว่าดูดีมากนะครับก็คือหลังจากที่เอ่อ ราคาเป็นแนวโน้มขาลงมานานนะครับแล้วก็เริ่มกลับเข้ามาสู่กรอบของ sideway นะครับ sideway พักฐานไม่ทำ new low นะครับผมว่าจุดนี้ถ้าใครเป็นนักลงทุนระยะกลางถึงยาวเป็นจุดน่าสะสมที่ดี นะครับเป็นจุดน่าสะสมที่ดี นะครับก็ มีโอกาสครับที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับถ้าเราดูก็แนวต้านหลักๆเนี่ยนะครับของตัว Bitcoin เนี่ยก็จะอยู่ที่โซนสองโซนนะโซนแรกอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับอีกโซนหนึ่งก็คือประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับถ้าใครสนใจก็ลองเก็งกำไรเข้ามาดูนะครับในตลาด ซี เอ็ม อี ของเราก็มีให้บริการตัวของ Bitcoin Future นะครับ นะครับ อ่ะทีนี้ผมก็เอาชาร์ตมาให้ดูครับอันนี้คือชาร์ตความสัมพันธ์ระหว่างสี่สินทรัพย์นะฮะสินทรัพย์แรกก็ที่เป็นเอ่อเป็นถือว่าเป็น cash อย่างหนึ่งก็คือ bond yield แล้วก็ตัวของเอ่อ dollar index นะครับคือเส้นสีฟ้ากับเส้นสีส้มฮะก็จะสังเกตว่าตอนนี้เส้นสีส้มเนี่ยทำ new low ไปแล้วนะฮะนี่ นี่สังเกตนะครับนี่ทำ new low มาแล้วคือ dollar index เริ่มกลับมาอ่อนค่าลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีแรงเก็งกำไรฮะนะครับต้องบอกแบบนี้ครับ คือถ้าเราไปรอให้ตลาด เอ่อออกมาข่าวเดียวมาก่อนนะฮะแล้วค่อยเข้ามาซื้อเนี่ยมันก็จะสายไปนะฮะดังนั้นเนี่ยตลาดมันก็มีมุมมองว่าถ้าตอนนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะ bottom out ไปสุดแล้วก็มีแรงซื้อเก็งกำไรเข้ามารอล่วงหน้านะครับก็เลยเกิดแรงขายในตัวของดอลลาร์ลงมานะครับแล้วก็มาเก็งกำไรในสินทรัพย์เสี่ยงนะครับสินทรัพย์เสี่ยงก็จะเป็นตลาดหุ้นสหรัฐที่ฟื้นตัวนะครับทองคำแล้วก็บิตคอยน์นะครับแต่ส่วนที่ไอ้ส่วนที่สำคัญที่ยังไม่ลงเลยก็คือ U เอ่อ ยู เอส Bond Yield นะครับสิบปีตอนนี้ก็เริ่มลงมานะครับแต่ก็ยังไม่หลุด new low นะครับส่วนตัวสีแดงกับสีม่วงข้างล่างนะครับสีแดงเนี่ยนะครับก็คือตัวของทองคำก็ทำ double bottom นะครับแล้วก็มีสัญญาณฟื้นตัวส่วนตัวของ Bitcoin เนี่ยก็เริ่มหลุดออกจากกรอบ sideway down ข้างล่างนะครับกลับขึ้นมายืนเหนือระดับ สองหมื่น เหรียญนะครับเป็นครั้งแรกในรอบสัปดาห์นี้ นะครับดังนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ครับสังเกตนะฮะช่วงที่ correlation กันดีๆเนี่ย นะครับ สังเกตว่าทองก็ลงเห็นไหมฮะทองลง Bitcoin ลง นะครับแล้วก็ตัวของ ดอลลาร์กับตัว bond yield ขึ้น ดังนั้นรอบนี้ถ้าจะให้สวยเนี่ยก็คือดอลลาร์กับ bond yield ก็คุณก็ต้องแสดง แรงขายลงมานะครับแล้วก็มีโอกาสที่บิตคอยน์กับทองคำอาจจะพุ่งสวนขึ้นไป นะครับก็เป็นการ โฟลว์ก็จะหมุนนะครับหมุนสินทรัพย์นะครับที่ตามภาพของเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ นะครับโอเคทีนี้ก็เอามาให้ดูครับระหว่างตัว วิก Index นะฮะอันนี้ก็คือสัญญาณตัวของเส้นสีฟ้านะฮะเส้นสีฟ้านะฮะดูเส้นสีฟ้าก่อนนะฮะเส้นสีฟ้าคือ วิก Index หรือค่าความผันผวนหรือค่าความโลภความกลัวนะครับถ้ามันขึ้นไปมากๆก็แสดงว่าตลาดเนี่ยค่อนข้างจะ fear สุดๆนะครับนี่ นะครับ fear สุดๆนะครับ นะครับก็คือเกิดความกังวลแหละอยากถือเงินสดมากกว่าอยากจะถือสินทรัพย์นะครับก็จะสังเกตว่ารอบนี้เนี่ยตั้งแต่เดือนตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีเนี่ยก็จะเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสักสามสิบต้นๆนะฮะเดี๋ยวตรงนี้ก็ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับปรากฏว่ารอบนี้ก็ขึ้นไปเหมือนกันนะฮะในช่วงก่อนหน้านี้แล้วก็เริ่มลงตอนนี้ก็หลุดลงไปแล้ว นะครับแล้วเส้นสีแดงนะฮะเส้นสีแดงคือเส้นนี้นะฮะเส้นสีแดงเนี่ยก็คือเอ่อตัวของดัชนีตัวของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรากฏว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือช่วงที่เอ่อมันพีคเนี่ยนะครับ คือจุดที่น่าลงทุนที่สุดของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมฮะ อ่ะอันนี้อันนี้ดัชนีลงอันนี้ดัชนีลง ถ้าคุณถ้าเห็นมันลงมาอย่างนี้ก็คือตลาดโลภมากๆมันคือจุดขายเห็นไหมฮะ นี่ตลาดกลัวมากๆกลายเป็นจุดซื้อนะฮะตอนนี้ก็เหมือนกันฮะตอนนี้ตลาดเริ่มเข้าสู่ช่วงของกลัวมากๆก่อนหน้านี้นะครับตอนนั้นดัชนีก็อยู่ในโซนล่างตอนนี้เริ่มดีดกลับขึ้นมาแล้วนะครับสวนทางกับตัวดัชนีความกลัวซึ่งเริ่มลดลงมาเรื่อยๆลดมาลงมาเรื่อยๆนะครับ นะครับในส่วนของเดือนหน้าเนี่ยฮะตัวของเอ่อตลาดหุ้นสหรัฐนอกจากจะมีการประชุมเฟดแล้วก็จะมีการ midterm election ด้วยนะครับหรือว่าการเลือกตั้งกลางเทอม นะครับก็เอ่อ ตอนนี้นะครับคะแนนเสียงภาคฝั่ง Republican เนี่ยมีอยู่ห้าสิบเอ็ดนะครับ Democrat สี่สิบเก้านะครับตอนนี้โพลทุกสำนักออกมาครับว่าเอ่อตัวของ คุณไบเดนเนี่ยมีโอกาสพ่ายแพ้นะมีโอกาสพ่ายแพ้ นะครับก็คือฝั่งของ Democrat มีโอกาสพ่ายแพ้นะครับแล้วก็ Republican มีโอกาสที่จะชนะเพิ่มเติม นะครับก็ตอนนี้คะแนนเสียงของทางฝั่งคุณโจไบเดนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับเพราะว่า ฝั่ง Democrat ตอนนี้โดนกระแสโจมตีเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยดี นะครับ ถ้าเรามาดูชาร์ตเนี่ยตอนนี้นะครับก็เหมือนกับว่า ตัวของ เอ่อก่อนการเลือกตั้งนะครับจริงๆแล้วมีตัวของสถิติมาด้วยนะครับว่าก่อนการเลือกตั้งส่วนใหญ่ตลาดหุ้นสหรัฐหลังจากการเลือกตั้งไปแล้วนะครับก็ตัวตัวของตลาดหุ้นสหรัฐมักจะเอ่อ performance ค่อนข้างจะดีหรือปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ผมก็เอาตัวของกราฟ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มาให้ดูนะครับก็สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือตอนนี้กราฟ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยเอ่อในระยะรายหนึ่งวันเนี่ยตอนนี้เบรกเหนือเส้นยี่สิบวันมาได้แล้วนะครับตอนนี้กำลังพยายามที่จะเบรกเส้น downtrend line ลงมาอยู่ นะครับตอนนี้ถ้าไม่มีทำ low low นะครับหรือว่าไม่หลุดต่ำกว่าเส้นเอ่อ ห้าสิบวันลงมานะครับก็จะมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะครับตอนนี้แนวต้านสำคัญก็คืออยู่ที่ประมาณ สี่พัน จุดนะครับของตัวสำหรับตัวของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ในส่วนของ NASDAQ เหมือนกันฮะ NASDAQ ก็ยังติด downtrend line อยู่นะครับขึ้นไปยังไม่ผ่านแต่เมื่อกี้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยผ่านเส้น ยี่สิบ วันไปแล้วนะครับตอนนี้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยพยายามที่จะยืนเหนือระดับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะครับถ้าไม่หลุดตรงนี้ลงมาเนี่ยผมว่าน่าสนใจครับที่มีโอกาสจะฟื้นกลับขึ้นไปแนวต้านด้านบนของตัว NASDAQ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย นะครับหรือว่าจำไว้ หนึ่งหมื่นสองพัน กลมๆก็ได้ นะครับตอนนั้นตอนนี้เนี่ยผมมองว่า สินทรัพย์น่าจะเริ่มค่อยๆหมุนเข้าหา สินทรัพย์เสี่ยงบ้างละไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นนะครับบิตคอยน์แล้วก็ทองคำนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอ major หลักๆของตลาดนิดนึงก่อนอย่างเช่นตัว จี ดี พี คืนนี้ พี ซี อี พรุ่งนี้การประชุมเฟดในสัปดาห์หน้าก็อาจจะมีเอ่อ catalyst ทำให้ตลาดเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นตามไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูปัจจัยทางเทคนิคกันนะครับปัจจัยทางเทคนิคนะครับเมื่อกี้เราดูตัว Bitcoin ไปแล้วมาดูราคาทองคำกันนิดนึงครับราคาทองคำตอนนี้นะครับก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าตอนนี้ทดสอบ Double Bottom แต่เทรนหลักนะครับเอให้ดูเทรนหลักๆนะครับเทรนหลักๆก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงนะ นะครับเทรนหลักๆก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่ นะครับก็ถ้าเราตี downtrend line ก็จะสังเกตชัดนะครับว่ายังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่ นะครับ ทีนี้ระยะสั้นเนี่ยตอนนี้นะครับก็ราคาทำ double bottom นะครับก็คือทำเอ่อราคาลงมาสองรอบนะฮะไม่หลุดเนี่ยตรงนี้ นะครับตอนนี้พยายามที่จะกลับไปยืนเหนือเส้นยี่สิบถึงเส้นห้าสิบวันนะครับ นะครับก่อนหน้านี้ที่ผมให้ไว้เมื่อประมาณวันอังคารคือแนวรับอยู่หนึ่งหกสี่ศูนย์ก็ลงมาทดสอบ นะครับแล้วก็แนวต้านหนึ่งหกหกศูนย์ปรากฏว่าขึ้นแล้วทะลุผ่านไปได้ นะครับตอนนี้ราคาไม่ควรย้อนกลับลงมาต่ำกว่าหนึ่งหกห้าศูนย์หรือหนึ่งหกห้าห้าแล้วนะครับถ้าย้อนกลับลงมามันจะกลายเป็นไซด์เวย์ไป นะครับดังนั้นย่อลงมาได้ครับย่อลงมาแล้วต้องกลับไปปิดเหนือระดับหนึ่งหกหกศูนย์ให้ได้ นะครับดังนั้นถ้าใครจะเก็งกำไรช่วงนี้ก็อาจจะดูจังหวะฐานย่อลงมานะครับใช้แนวรับประมาณหนึ่งหกห้าห้า หนึ่งหกหกศูนย์ต่ำกว่านี้ลงมาเป็นจุดซื้อนะครับเก็งกำไรถ้าหลุดหนึ่งหกห้าศูนย์ stop loss เป้าหมายของการขึ้นรอบนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญเป็นแนวต้านด่านแรกๆก่อน นะครับผมเชื่อว่าตอนนี้ก็อาจจะยังขึ้นไปได้อยู่ครับแต่ว่าอาจจะยังไปไกลมากไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่ายังติดเส้น downtrend line ที่เป็นขาลงด้านบนอยู่ นะครับก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของเอ่อ เอ็ม ที เอส Market Beat นะครับก็ข่าวสารค่อนข้างจะน้อยฮะช่วงนี้นะครับเพราะว่าตลาดเข้าสู่ในช่วงของการรอผลการประชุมเฟดในช่วงของสัปดาห์หน้าแล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ยังไงเดี๋ยวติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันอังคารหน้านะครับก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ